นี่บรรยากาศครับจะไปอ่าวเขาควายหินทะลุ
นี่แหละในดวง
ช่วงเย็นไปถ่ายรูปกัน
อยาก
นั่งรถอีแต๊ก
ตอนนี้เราเย็นตรง
เข้าหมู่บ้านละ ออกจากรีสอร์ท ช่วงนี้
บ้านหมู่บ้าน
บรรยากาศแล้วก็นั่งแบบ ชิลๆเย็นๆ โอเค เป็นสวนยางนะทางเข้า จริงๆก็เช่ามอเตอร์ไซค์ขับมาถ่ายรูปได้อยู่นะ แต่เรามีเป็นแพ็กเกจ ส่วนใหญ่เขาจะปลูกสวนยางครับ ที่พักก็เยอะอยู่นะ ว่า ทางลง ของหินทะลุ เสียวอยู่นะ
เออใช่เขาเลยใช้รถแบบนี้มาเนี่ย รถอีแต๊ก รถอะไรนะ
นี่หินทะลุเขาเกาะพยามครับ
อะไรนะคะ
อ่าวเขาควาย
อ่าวเขาควายหินทะลุมีทั้งหมดเอ๊ะ
หินทะลุ
ทะเลดำ
ของเกาะพยาม
ทะเลดำ ไม่ได้ถ่ายฝั่งนู้น นี่ไหนรูจ้า
นี่ก็รู หินทะลุครับ นี่บรรยากาศสวยๆ
ไปเลย ไหน
นี่กับนางแบบน่ารักน่ารัก น่ารักไหม แจ่มมาก
หัวจ้าง ไปเอา